God made us righteous in Jesus Christ.
พระเจ้าได้ทำให้เราเป็นคนชอบธรรมในพระเยซูคริสต์
Because with our sin nature, we cannot be in fellowship with the holy God.
เพราะถ้าเรายังมีลักษณะบาปอยู่ภายในวิญญาณของเราเราไม่สามารถจะมีความสัมพันธ์ใดๆกับพระเจ้าผู้บริสุทธิ์ได้เลย
So through Jesus Christ, God removed the sin nature from our spirit
ดังนั้นโดยผ่านทางพระเยซูคริสต์พระเจ้าก็ได้เอาความบาปที่อยู่ในวิญญาณของเราออก ไป
and filled us with the righteousness of Jesus.
และพระองค์ก็เอาความชอบธรรมของพระเยซูคริสต์เนี่ยเติมเต็มเข้ามาในวิญญาณของเราแทน
This is the reason our relationship with God has been restored.
นี่คือเหตุผลที่ความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้าได้กลับมาคืนดีกัน
Good morning, everyone, and welcome to our Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการความจริงของข่าวประเสริฐ
Well, I hope you're ready to hear the Word of God, ready with your Bible.
ผมก็หวังว่าวันนี้คุณพร้อมแล้วที่จะฟังถ้อยคำของพระเจ้าแล้วก็เตรียมพระคัมภีร์ให้พร้อมแล้วใช่ไหมครับ
The goal of this devotional is to help us understand gospel truths.
เป้าหมายของการศึกษาพระคัมภีร์ด้วยกันในช่วงเช้านี้ก็คือเพื่อจะให้เราได้เข้าใจความจริงของข่าวประเสริฐ
We always tell people that Christians must be experts in the gospel of Jesus Christ.
เราเองก็มักจะบอกกับผู้คนเสมอว่าคริสเตียนควรจะเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับการอธิบายหรือว่ามีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งในเรื่องของข่าวประเสริฐ
Because Christians mean,
เพราะว่าคริสเตียนนั้นหมาย ถึง
or to be a Christian means
หรือการได้เป็นคริสเตียนนั้นหมาย ถึง
that we know the gospel.
เราเองรู้จักข่าว ประเสริฐ
We believe in the gospel.
เราเชื่อในข่าวประเสริฐ
We build our lives on the gospel.
และเราก็เสริมสร้างชีวิตของเราขึ้นบนข่าว ประเสริฐ
And also we help other people understand the gospel.
และตอนนี้เราก็จะช่วยเหลือผู้อื่นให้เขาเข้าใจข่าวประเสริฐด้วย
When we talk about knowing truth,
เมื่อเราพูดถึงเรื่องของการรู้จักความจริง
we're talking about knowing the truth of the gospel.
เราพูดถึงการรู้จักความจริงของข่าวประเสริฐ
When Jesus said, you shall know the truth, and the truth will set you free,
เมื่อพระเยซูบอกว่าพวกท่านจะได้รู้จักความจริงและความจริงนี้จะปลดปล่อยท่านทั้งหลายให้เป็นอิสระ
he's talking about the gospel.
พระองค์ก็กำลังพูดถึงข่าวประเสริฐอยู่
The gospel is the truth.
เพราะข่าวประเสริฐเป็นความ จริง
And that's why knowing the gospel more and more sets us free.
ดังนั้นการที่เราได้รู้จักเข้าใจถึงข่าวประเสริฐมากขึ้นก็จะทำให้ชีวิตของเรานั้นมีอิสระมากขึ้นด้วย
You will be truly amazed when you experience more and more freedom as you understand the gospel more and more.
คุณจะประหลาดใจจริงๆเลยว่าคุณเองจะได้เห็นเสรีภาพสันติสุขในชีวิตมากขึ้นเมื่อคุณมีความเข้าใจในข่าวประเสริฐที่เพิ่มมากขึ้น
Right, there are many, many topics we can cover from the Bible.
จริงๆแล้วก็มีหลายเรื่องที่เราสามารถจะนำมาแบ่งปันได้จากในพระคัมภีร์
I mean, <laughs> literally, the Bible touches on every aspect of life.
เพราะพระคัมภีร์เนี่ยได้พูดเอาไว้เกี่ยวกับทุกเรื่องของชีวิตอยู่แล้ว
And so if you want to hear other topics about from the Bible,
ถ้าคุณเองอยากจะได้ยินในหัวข้ออื่นๆบ้างจากพระคัมภีร์
please listen to all the sermon playlists that we have in this channel.
คุณก็สามารถที่จะย้อนกลับไปดูใน playlist ได้ว่าในช่องนี้เรามีคำเทศนาเยอะมากเลย
We talk about many, many topics from the Bible concerning how we ought to live our life as Christians.
แล้วเราก็พูดถึงหลายๆหัวข้อที่มาจากพระคัมภีร์เกี่ยวกับการดำเนินชีวิตคริสเตียนว่าเราควรจะทำยังไง
But above all, we must understand the foundations of the gospel.
แต่ว่าเหนือกว่าสิ่งอื่นใดทั้งหมดเราจำเป็นจะต้องเข้าใจความจริงของข่าวประเสริฐก่อน
All right, that's why this week we're talking about the gospel in the book of Romans.
นี่คือเหตุผลว่าในสัปดาห์นี้เราก็เลยอยากจะแบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องของข่าวประเสริฐจากหนังสือโรม
As I said before, many Bible scholars know this.
อย่างที่ผมพูดเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วว่าผู้เชี่ยวชาญพระคัมภีร์หลายท่านเขาก็รู้เรื่องนี้
Or they agree on this,
หรือเขาเองก็เห็นด้วยกับสิ่งนี้
that the book of Romans is the clearest explanation of the gospel of Jesus Christ.
ว่าหนังสือโรมเป็นหนังสือเล่มหนึ่งที่อธิบายเกี่ยวกับข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์ได้อย่างละเอียดที่สุดเลย
And so the more we study the book of Romans,
ดังนั้นยิ่งเราเองศึกษาจากหนังสือโรมมากเท่า ไหร่
the more we see the big picture of the gospel of Jesus Christ.
เราก็จะได้เห็นภาพรวมของข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์ด้วย
But not only that, we understand the details of the gospel in a deep way.
แต่นอกจากเราได้เห็นแบบภาพในวงกว้างแล้วเรายังสามารถที่จะเข้าใจความหมายได้อย่างลึกซึ้งด้วย
That's why I would say that whenever a person becomes a new Christian,
ผมก็อยากจะบอกว่าเมื่อคนคนนั้นเนี่ยได้มาเป็นคริสเตียนใหม่
when they start their journey in the Christian life,
และเมื่อเขากำลังเริ่มต้นการดำเนินชีวิตคริสเตียน
I think the first book they should read is the book of Romans.
ผมคิดว่าหนังสือเล่มแรกจากในพระคัมภีร์ที่เขาควรจะอ่านก็คือหนังสือโรม
Some might say, well, why not Matthew, Mark, Luke, and John?
บางคนอาจจะบอกว่าเอ้าทำไมไม่ให้อ่านตั้งแต่มัทธิว มาระโก ลูกาและยอห์นล่ะ
Now, Matthew, Mark, Luke, and John,
เพราะว่ามัทธิว มาระโก ลูกาและก็ยอห์น
shows us the life of Jesus here in the earth.
เป็นการเปิดเผยให้เราเห็นถึงชีวิตของพระเยซูคริสต์ขณะที่พระองค์อยู่บนโลกนี้
Shows us his suffering,
แล้วก็เปิดเผยให้เราเห็นการทนทุกข์ของ พระองค์
his death, his burial, his resurrection.
การสิ้นพระชนม์ของพระองค์การถูกฝังแล้วก็การฟื้นขึ้นมาจากความตาย
But only after the resurrection,
แต่ว่าหลังจากการฟื้นคืนพระชนม์แล้ว
Jesus Christ reveals the details of the gospel to Paul and the apostles.
พระเยซูคริสต์เองได้เปิดเผยความหมายของข่าวประเสริฐอย่างลึกซึ้งให้กับเปาโลและก็เหล่าอัครทูต
And so it's important for new believers
จึงเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับผู้เชื่อใหม่
to read the X-ray of the gospel
ที่เขาจะอ่านจากภาพเอ็กซเรย์ของข่าวประเสริฐ ก่อน
and not just look at a picture of the gospel.
ไม่ใช่แค่ดูภาพของข่าวประเสริฐ เท่านั้น
Now, of course, there's nothing wrong by telling them to read Matthew, Mark, Luke, and John.
แต่จริงๆมันก็ไม่มีอะไรผิดที่เราจะบอกให้เขาอ่านในมัทธิว มาระโก ลูกาและยอห์นด้วย
They can see what happened to Jesus Christ for us to redeem us.
เพราะเขาก็จะได้เห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างกับพระเยซูคริสต์เมื่อพระองค์เนี่ยใช้ชีวิตของพระองค์ในการที่จะเป็นค่าไถ่เรา
But it is only by reading the letters of the apostles to the church
แต่ถ้าคุณอ่านจากจดหมายฝากต่างๆของอัครทูตหรือสาวกที่เขียนไปถึงคริสตจักร
that they can understand how the suffering, Death, burial, and resurrection of Jesus Christ applies to them personally.
เขาก็จะได้เข้าใจถึงความหมายว่าเอ๊ะการที่พระเยซูคริสต์ตายการถูกฝังและการสิ้นพระชนม์ของพระองค์นั้นเนี่ยมันมาเชื่อมโยงหรือเกี่ยวข้องกันกับชีวิตของเขายังไง
And that's what the letters to the churches explains to us.
และตรงนี้ก็คือสิ่งที่จดหมายฝากต่างๆของอัครทูตเนี่ยได้เป็นการอธิบายออกมา
So I say the book of Romans is the X-ray of the gospel.
ผมก็เลยบอกว่าหนังสือโรมเนี่ยถือว่าเป็นภาพเอ็กซเรย์นะของข่าวประเสริฐ
I'm telling you, if you study this, if you take the time to study the book of Romans,
ถ้าคุณใช้เวลาในการที่จะอ่านแล้วก็ศึกษาจากหนังสือโรม
you will rejoice over this redemption.
คุณก็จะรู้สึกว่าชื่นชมยินดีกับการไถ่ที่คุณได้ รับมาก
You will see the beauty of the gospel.
คุณจะได้เห็นความงดงามของข่าวประเสริฐ
And you will truly glorify God with your praise, with your worship that comes from understanding the gospel.
แล้วคุณเองก็สามารถที่จะขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญนมัสการพระองค์ได้ด้วยหัวใจของคุณจริงๆเพราะว่าตอนนี้คุณได้เข้าใจความหมายของข่าวประเสริฐแล้วว่าเป็นยังไง
And so, the book of Romans is a big book, actually.
หนังสือโรมก็เป็นหนังสือที่ค่อนข้างจะหนาพอสมควร
So this week we're just looking at chapter 5.
ดังนั้นในสัปดาห์นี้เราจะมาดูกันในเฉพาะบทที่5
Now, yesterday we read verse 1.
เมื่อวานนี้เราอ่านจากข้อที่1
So let's read verse 1 and then we'll move to verse 2 today.
เดี๋ยวเราจะอ่านในข้อที่1ซ้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วเราก็จะอ่านต่อในข้อที่2ด้วย
Because these <laughs> verses are all connected.
เพราะจริงๆแล้วทั้งสองข้อนี้เนี่ยก็ยังเป็นเนื้อหาที่เชื่อมต่อกัน
Let me remind you again that when the apostles wrote the letter, they did not put chapter number and verse numbers.
เพราะว่าในช่วงเวลาที่อัครทูตเขาได้เขียนจดหมายแบบนี้เขาก็ไม่ได้ใส่ว่ามันเป็นข้อที่1หรือว่าบทที่เท่าไหร่
The chapter numbers and the verse numbers are there just to help us find easily.
ในบทต่างๆหรือว่าข้อต่างๆตรงนี้มันเป็นการช่วยให้เราเนี่ยสามารถที่จะค้นหาได้ง่ายขึ้นเท่านั้น
All right, so it says here, therefore, having been justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ.
ในข้อที่1นี้บอกว่าเหตุฉะนั้นเมื่อเราเป็นคนชอบธรรมเพราะความเชื่อแล้วเราจึงมีสันติสุขในกับพระเจ้าทางพระเยซูคริสต์เจ้าของเรา
So yesterday we learned that we have peace with God through Jesus Christ.
เมื่อวานนี้เราก็ได้เรียนรู้กันไปแล้วว่าตอนนี้เรามีสันติสุขกับพระเจ้าแล้วโดยผ่านทางพระเยซู คริสต์
In other words, our broken relationship with God has been mended.
ความสัมพันธ์ที่เคยแตกหักของเรากับพระเจ้าตอนนี้เนี่ยได้กลับมาคืนดีกันละกลับมาประสานต่อกันละ
And the reason we can have peace with God is because
แล้วเหตุผลที่เราสามารถจะมีสันติสุขกับพระเจ้าได้ก็เป็นเพราะว่า
God made us righteous in Jesus Christ.
พระเจ้าได้ทำให้เราเป็นคนชอบธรรมในพระเยซูคริสต์
Because with our sin nature, we cannot be in fellowship with the holy God.
เพราะว่าถ้าเรายังมีลักษณะบาปอยู่ภายในวิญญาณของเราเราไม่สามารถจะมีความสัมพันธ์ใดๆกับพระเจ้าผู้บริสุทธิ์ได้เลย
So through Jesus Christ, God removed the sin nature from our spirit
ดังนั้นโดยผ่านทางพระเยซูคริสต์พระเจ้าก็ได้เอาความบาปที่อยู่ในวิญญาณของเราออก ไป
and filled us with the righteousness of Jesus.
และพระองค์ก็เอาความชอบธรรมของพระเยซูคริสต์เนี่ยเติมเต็มเข้ามาในวิญญาณของเราแทน
This is a reason Our relationship with God has been restored.
นี่คือเหตุผลที่ความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้าได้กลับมาคืนดีกัน
And notice we did not do anything.
แล้วตัวเราเองก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
God did everything.
พระเจ้าเป็นผู้ทำทุกอย่าง
God Himself paid the price.
พระเจ้าเองเป็นผู้ที่จ่ายราคา
All we have to do is receive what God has done for us.
อย่างเดียวที่เราทำก็คือรับเอาในสิ่งที่พระเจ้าจัดเตรียมให้กับ เรา
So the truth is, every human being today
ความเป็นจริงก็คือมนุษย์ทุกคน
can be in peace with God
สามารถที่จะมีสันติสุขกับพระเจ้า ได้
by believing in Jesus Christ.
โดยการเชื่อในพระเยซู คริสต์
All right, so verse 2 says,
ในข้อที่2ได้บอกว่า
through whom also we have access by faith into this grace in which we stand and rejoice in hope of the glory of God.
โดยทางพระองค์เราจึงได้เข้าในร่มพระคุณที่เรายืนอยู่ แล้วเราชื่นชมยินดีในความไว้วางใจว่าจะได้มีส่วนในพระสิริของ พระเจ้า
So it is saying that by faith in Jesus Christ,
ในข้อนี้ได้บอกว่าโดยความเชื่อในพระเยซูคริสต์
we have entered into the grace of God.
จึงทำให้เราได้เข้ามาอยู่ในพระคุณของพระเจ้า
Whatever God has provided for us, we have entered into by faith in Jesus.
อะไรก็ตามที่พระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมไว้ให้กับเรา เราก็สามารถที่จะเข้ามารับเอาในสิ่งเหล่านั้นได้โดยผ่านทางความเชื่อในพระเยซู คริสต์
Now, here's a powerful phrase that I want you to see here.
และตรงนี้ก็ถือว่าเป็นวลีที่มีพลังมากๆที่ผมอยากจะให้คุณฟังดีๆ
In which we stand.
คือซึ่งเรายืนอยู่นั้น
In which we stand.
ในที่ที่เรายืนอยู่นั้น
This is talking about us believers.
ตรงนี้เนี่ยพูดถึงเราที่เป็นผู้เชื่อ
Did you know that we now stand in the grace of God?
คุณรู้ไหมว่าทุกวันนี้เนี่ยเรายืนอยู่ในพระคุณของพระเจ้า
Because of what Jesus has done for us.
เป็นเพราะสิ่งที่พระเยซูคริสต์ทรงทำให้กับเรา
We stand in all that God has provided that for us through Jesus Christ.
เรายืนอยู่ในทุกสิ่งทุกอย่างที่พระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมให้กับเราโดยผ่านทางความเชื่อในพระเยซูคริสต์
I mean, this changes the way we look at our Christian faith.
แล้วตรงนี้มันก็จะเปลี่ยนวิธีหรือมุมมองที่เรามีเกี่ยวกับความเชื่อของคริสเตียนได้ไหม
We're not outsiders begging God.
เราไม่ได้เป็นคนนอกแล้วเราก็กำลังมาวิงวอนขอจาก พระเจ้า
We already have access. We have entered. We are standing in the grace of God.
แต่เราจริงๆตอนนี้เป็นคนในละแล้วเราก็มีสิทธิ์ที่จะเข้ามาแล้วเราทุกวันนี้เนี่ยก็ยืนอยู่ในความโปรดปรานหรือ ในพระคุณของพระเจ้า
As a child of God,
ในฐานะลูกของพระเจ้า
you don't have to beg God for what He has already <laughs> provided in His grace.
คุณไม่จำเป็นต้องมาวิงวอนขอจากพระเจ้าในสิ่งที่พระองค์ให้กับคุณแล้วด้วยพระคุณของพระองค์
Now, this changes the way we pray too.
ตรงนี้มันก็จะเปลี่ยนวิธีการอธิษฐานของเราด้วย
Most of our Christian prayer
เพราะว่าโดยส่วนมากในคำอธิษฐานของคริสเตียน
is a prayer of begging.
ก็จะเป็นการอธิษฐานแบบวิงวอนขอจาก พระเจ้า
When God wants us to pray the prayer of faith.
แต่พระเจ้าอยากจะให้เราอธิษฐานด้วยความเชื่อ
So now you may ask, <laughs> what is the prayer of faith?
คุณอาจจะสงสัยก็ได้ว่าการอธิษฐานด้วยความเชื่อเป็นยังไง
What does it mean to pray in faith?
มันหมายความว่าอย่างไรกับการอธิษฐานด้วยความเชื่อ
What if I pray and I don't feel faith?
แล้วถ้าเกิดฉันอธิษฐานไปแล้วฉันก็ไม่ได้รู้สึกเลยว่าฉันเชื่อ
Do I have to feel faith when I pray about something?
เวลาที่ฉันจะอธิษฐานเผื่ออะไรสักอย่างฉันต้องรู้สึกก่อนไหมว่าเฮ้ยตอนนี้ฉันเชื่อ
What does it mean to pray in faith?
มันหมายความว่าอย่างไรกับการอธิษฐานในความ เชื่อ
It's actually <laughs> very simple.
จริงๆมันเป็นอะไรที่ง่ายมาก
To pray in faith
การอธิษฐานในความเชื่อ
means to pray with the understanding
หมายถึงการอธิษฐานด้วยความเข้าใจ
that everything that God has given to you by grace, you already have access to.
ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่พระเจ้าได้ให้กับคุณโดยพระคุณของพระองค์นั้นคุณมีสิทธิ์ที่จะเข้าไปแล้วก็รับเอาได้เลย
In Jesus Christ, it is already God's will. It is already yours.
เพราะในพระเยซูคริสต์นั้นน่ะเป็นความประสงค์ของพระเจ้าอยู่แล้วและสิ่งเหล่านี้มันก็เป็นสิทธิ์ของคุณอยู่แล้ว
Now, again, you might ask, well, if it's already mine, <laughs> why should I pray?
คุณอาจจะสงสัยว่าอ้าวถ้ามันเป็นของฉันอยู่แล้วแล้วฉันจะอธิษฐานทำไมล่ะ
See, we pray to release our faith in the grace of God.
เราอธิษฐานเพราะว่าเราก็กำลังแสดงออกถึงความเชื่อที่เรามีในพระคุณของ พระเจ้า
That's why we pray, the Bible teaches us to pray with thanksgiving.
พระคัมภีร์ก็สอนให้เราอธิษฐานด้วยการขอบพระคุณ
Because all His promises are yes and amen in Christ.
เพราะว่าในพระเยซูคริสต์นั้นเนี่ยทุกคำสัญญาของพระเจ้าคือใช่และเอเมน
So when you pray,
เมื่อคุณอธิษฐาน
remember you pray standing in the grace of God.
อย่าลืมว่าคุณอธิษฐานแล้วคุณตอนนี้ยืนอยู่ในพระคุณของพระเจ้า
Don't pray like an outsider.
อย่าอธิษฐานเหมือนคุณเป็นคนนอก
Don't pray like you're not a child of God.
อย่าอธิษฐานเหมือนคุณยังไม่ได้เป็นลูก พระเจ้า
Don't pray like, God is so far away.
อย่าอธิษฐานเหมือนพระเจ้าอยู่ไกลจากคุณเหลือ เกิน
Don't pray a beggar's prayer.
อย่าอธิษฐานเหมือนเป็นขอทาน
Pray in faith.
แต่ให้อธิษฐานในความเชื่อ
And that simply means
แล้วความหมายตรงนี้ก็คื
knowing,
ออธิษฐานด้วยการรู้
actually agreeing with God
จริงๆมันคือการเห็นด้วยกับ พระเจ้า
that in grace God has given you everything.
ว่าในพระคุณเนี่ยพระเจ้าได้ให้ทุกอย่างกับคุณหมด แล้ว
So I think this is a very powerful phrase for us to understand.
ผมคิดว่าตรงนี้เป็นส่วนที่มีความสำคัญมากๆที่เราจะต้องเข้าใจด้วย
Most believers have not been taught
เพราะว่าผู้เชื่อส่วนมากเนี่ยก็ไม่เคยถูก สอนเลย
that through faith in Jesus Christ,
ว่าโดยผ่านทางความเชื่อในพระเยซู คริสต์
they already have access into the grace of God, and that's where they stand now.
เขามีสิทธิ์ที่จะเข้าไปอยู่ในพระคุณของพระเจ้าและนั่นจริงๆมันก็คือจุดยืนของเขาตลอดแหละ
And then there's another part here, the last part of verse 2.
แล้วก็ในอีกส่วนหนึ่งของข้อที่2อยู่ในส่วนสุดท้าย
Part of enjoying the grace of God is this:
คือส่วนหนึ่งของการที่เราได้ชื่นชมยินดีในพระคุณของพระเจ้าก็คือเรายังมีความหวังใจที่เราชื่นชมยินดีได้
to rejoice in hope. Hope of what?
หวังในเรื่องอะไร
It says hope of the glory of God.
ในข้อนี้บอกว่าหวังในพระสิริของ พระเจ้า
Which means one day
หมายถึงว่าวัน หนึ่ง
when Jesus returns,
เมื่อพระเยซูเสด็จกลับมา
we'll get a brand new body
เราเองก็จะมีร่างกาย ใหม่
and we will live in the glory of God
และเราจะได้มีชีวิตอยู่ในพระสิริของพระเจ้า
with this glorious body
ด้วยร่างกายใหม่ที่เปลี่ยนไปด้วยพระสิริ
forever and ever.
ตลอดไปเป็นนิจนิรันดร์ กาล
That is a hope we have because of the grace of God.
อันนี้แหละคือความหวังที่เรามีอยู่เป็นเพราะพระคุณของ พระเจ้า
It's something that we are looking forward to.
มันเป็นสิ่งหนึ่งที่เราเองก็เฝ้ารอคอยเสมอ
This is such a beautiful gospel here.
และตรงนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวประเสริฐที่มีความงดงาม มากๆ
So I hope that you read the book of Romans this week.
ผมก็หวังว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยคุณจะอ่านจากในหนังสือโรมนะครับ
Well, we'll pick this up tomorrow.
เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้เราจะกลับมาศึกษาเรื่องนี้ด้วยกันต่อ
We pray that you'll have a fruitful day today.
วันนี้เราขออธิษฐานว่าจะเป็นวันแห่งการเกิดผลมากมายของคุณ
God bless you.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ